ออกเลขออกเบอร์ คุณนะ ทุกบ่คิวกวานตัว
โอ้เอา อันนี้ที่นอนยายบ่นี่
เออ
บ้านหลังใหญ่เลยยาย
โอ้ยายนอนง่ายๆแต่บ้านหลังบางใหญ่แต่ก่อไฟนอนนะ โอ้นี่ครับ
เจ้าถึงเลขกบอดินมาให้เด้อ
บ่ดิ้นมายายเลขยังให้ยายให้ซื้อตัวไหนเนี่ยนะ ยายให้ซื้อตัวไหน
ให้บ่ถึง
ยายให้ซื้อตัวไหนท่านถูกเลขเนี่ย
จับแล้วหามือเจ้าคือเจ้าออก
ฮะ
มือเจ้าว่าได้14ไปบ่นำมือเจ้า
โอ้บ้าน14ก็เลยว่านำ เขาไม่14บ่ยายงามเลย
นำอยู่นั่นแหละ
งามบ่
งามบ่เลย
งามบ่ยาย
แต่เฮาบ่ฮู้ติล่ะ
14 14งามบ่
อืม
งามติ โอ้ยเนี่ยที่นอนยาย
นอนอย่างไผซื้อ
นอนจากไฟซื้อ
เออ
เออ บ้านใหญ่แต่นอน
นอนก็ได้หน่อยนอนสองคน
แม่น
ก็แล้ว
เคี้ยวหมากใหญ่เคี้ยวทุกวัน
กวาง
อ๋อจ้ะ ยายมักบน14นี่ มักบน14
รักอะไรบ่ฮู้มัก
แต่ชอบ
อะไรบ่ฮู้เรื่องอะไรก็เว้าซื่อ
บอกซื้อ14แต่ชอบ
บ่ว่ากับมึงเจ้าเว้า แม่งข่อยเว้า
เบาตาม
บ่ฟัง
เบาตามสิออกเด้อเบาตามเนี่ย
บ่เด้อก็หาบ่รู้หาบ่ออก
ยายนอนพิงไฟนานหรือยังแบบนี้
ก็เกิดมากเลยแล้ว
ตั้งแต่เกิดมาเลยบ่ นอนพิงไฟเลยดิ
ว่า
อ๋อ
กลาง30 40
ยายบ่มีลูกมีหลานมีลูกจักคน
นี่สองคน
อ๋อ ตา
สาวนี่สาว
โอ้แล้วคุณตาไปไหนคุณตา
ตางานแล้ว
ตาเสียแล้ว
ตาก็20 ปี30 ปี
อ๋อก็เลยพิงไฟนอนอยู่พี่เนาะ ครับเนี่ย นะ สาธุสาธุเด้อคุณยายยายมัก14เด้อจ้ะ
แล้วกูก็ออกข่าวได้ว่าไง
ยายมัก14
เออ มึงก็ว่าเอง
<laughs> เจ้าเอาเองเหรอวะยาย
แล้วเขาจะว่าประมาณบอกมึงเพิ่งเว้าเองจะว่าฮะ
14
มึงจะเว้าเอง
14แล้วนะ มาตามตัวเลขนะครับที่ศาล ปู่แสงเพชรนะครับปู่แสงเพชรหรือศาล นะครับ ศาลที่คุณยายเขาบอกว่าหลวงปู่สวงเคยมาที่นี่นะครับเรามาติดตามคุณยายนะครับแล้วก็มาขอตัวเลขว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับกับศาลคุณยายมีสองศาล นะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับคุณผู้ชมครับ
กลางคนกราบไหว้บูชานะ
ครับ พวงมาลัยเนาะ
โอ้ยศาลยาย
ศาลอันนี้เป็น ศาลของครอบครัวยายเนาะ ที่ตั้งให้
ทำไมมีพวงมาลัยเยอะจังอะคะคุณยาย
ก็ซื้อมาใส่กระเป๋าไงซื้อน้ำมันจ้ะ
พวงมาลัยมีคน
เอาอะไร
มาขอโชคหรือว่ามาบนบานศาลกล่าวครับคุณยาย
บ่ ว่าเขาจะว่าเขาไปธรรมดาว่าใครไปสอบไปหนังเขาเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
สอบคู่สอบคู่
เวลาคนไปสอบ
สอบกู้สอบ
สอบ หมอ
ทำงานเนาะ
อืม
จ้า
คนก็ซื้อพวงมาลัยมาขอ
นะ จ้า ของนายมาของสื่อนั่น
พร นะครับ
แสดงว่ามีคนประสบความสำเร็จเยอะเลยเนอะเต็มเลย
เจ้าของก็ซื้อนั่นไงลูกหลานก็หลายคน
อืม
อืม
ลูกหลานเจ้าของก็หลาย
ค่ะ
เออ
จะมีคนมาขอ จะไปสอบเป็นครูเป็นเจ้าเป็นนายก็จะมาขอตรงนี้ศาลตรงนี้ใช่ไหมคุณยาย
ไป เห็นเขาของไงมันเป็นมังคุด
อ๋อถ้าได้แล้วก็จะนำพวงมาลัยมาให้
เออมีพวกไม่ได้มาแข็งกับไฟ
อืม
หลังดอก
พวงมาลัยมาถวายเนาะ
กับผลไม้ จ้ะ กับเจ็บกับตัว
ยายคุณยายเห็นมีผ้าขาวเขามาบนอะไรไว้ครับ
ไหน
นะผ้าขาวตรงนั้น
อ๋อฝากเขาผลไม้ ได้ใส่เมื่อวานสองถาด
อ๋อผลไม้
ผลไม้
จ้า
ซื้อสารหยังยาย
สารกับพ่อสังเพชร
เจ้าพ่อ
พ่อสังเพชร
เจ้าพ่อ
จ้ามันไม่งั้นหรอก
ศาลอะไรนะศาลเจ้าพ่อจันเพชร
เจ้าพ่อแสงเพชร
จ้า
แสงเพชรหรือจันเพชร
แสง
แสงบ่
เจ้าพ่อแสงเพชรมีป้าย
อ่า
จ้า
อยู่เดี๋ยว
ขอกระย่ำก็ป้อนนั่นแหละ
อ๋อ
นั่นก็แข็งนั่นแหละ เออจะมีหน้าก็เห็นกัน
ศาลเจ้าพ่อแสงเพชร
สองสามคน
ศาลเจ้าพ่อแสงเพชร
เขาก็ย่ำก็ป้อนกันแหละ เออ
แล้วมีคนมาขอโชคขอลาภไหมครับคุณยาย
บ่มีหรอกมองนี้ มันไปขออย่างกว่า มันจะขอไปทำอื่น
อืม
อืม
เขาขอเงินลูกไปหลานจะขอหลายคนก็ ไว้ไงพวกไงมันก็หายไงก็มาเอามาใส่เฉยๆมันไม่ไปมาขอเลยขอเบอร์ขอบังเลย
วันนี้ยายบอกเพิ่นแล้วบอกว่าผมสิมาขอเลขบอกเพิ่นแล้วนั่นเนาะ
บอกรู้ว่างานคนมาขอก็ได้บ่มีอย่างนั้นหรอก
เออ <laughs> เปิดให้เพิ่น
ก็คัดบ้า
อืม
เปิดทางให้เนาะขอเลขขอโชคขอลาภเนาะ
หลาย จะป่วยจะป่วยทุกอย่างมา
ยายนั่งบนเลขอย่างน่ะผมเห็นแล้ว
ใจไป เรื่องหยัง
ข้างหลังยายน่ะข้างหลังหลังก้นยายเห็นยายลองลุกดูสิ
เรื่องหยังก่อน
เอ๊ะยายดูนั่นน่ะมีนี่
ไหน
เอาเห็นไหมยายน่ะ นี่ เห็นไหมยาย
ตามมันไม่หยังหรอก
มีธูปไหม
นี่หก
เดี๋ยวมี
มีธูปไหมมีธูปให้คุณยายจุดให้ไหม
เรียกก็หยังอยู่
ยายเบิ้ง
มีธูปไหม
มันก็06อ่ะ หกแท้ๆเลยนี่
ไม่หยังหรอกสามหลายปีแล้ว
หกแท้ๆเลยนะ
พี่เหรอยาย
นี่นะ76
76บอก
จ้ะ
กว่าปีสาม
นี่หกชัดๆเลยนะนี่
จะบ้างเหรอ
อืม
ตั้งมาจักปีแล้วยาย
แต่ยาย เป็นสาวคุณบอก
บอกได้ หา
ตั้งแต่ยาย 40 ปี 50
อ๋อ 45
อนุญาตเพิ่น
ปี
แม่
อนุญาตปกติ
อ๋อ
แต่นี่ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
แล้วชุดตัวเนี่ยจะกรอบแบบ
70กว่า
70กว่าสิเข้า80แล้ว
อืม
70เท่าไหร่ยาย
แล้วชุดขาที่โป๊กเลยละ
76 75 76เนาะอายุยายแต่ว่าตั้งศาลนี่ตั้งแต่อายุ50กว่า
กลายเป็นแค่
แม่
อืม
มาให้คนยืมมันก็ง่ากับ หัวลุกไปร้อนก็ไม่พอกัน
โอ้ครับ
อืม
เลยมาบนไหวก็เลยหายกันมาก่อนไม่รับก็หาย
โอ้มาฟ้อนมาลำก็หาย
ถ้าพ่อยรับหายสี่หาคน
อ๋อ
เขามาผ่อนมาล่ำ
ยายสวดมนต์บ่หรือจังไดทุกวันนี้นะ
ก็สวดมันธรรมดาสวดแม่ก็สวดนะ
อ๋อทุกวันบ่
จ้าวันพระวันเจ้า
วันพระวันเจ้า
ตั้งนะโมสามจบก็นอนแล้วเนาะ จะไปสวดอีหยัง
ยายนอนนี่เลยบ่
บ่เนี่ย
นึกว่านอนนี่
นอนอยู่บ้านยายตัวนะ
<laughs> นอนอยู่บ้านเดี๋ยวยายมานี่ทุกวันเหรอ
อืม
เอายายนี่มีเจ็ดศาลนี่มีสองคนบ่
มีสองหลังบ่ยาย
อ๋อสองหลัง
เป็นศาลเนาะศาล
อ๋อ
อืม
ศาลเจ้า
เจ้าพ่อแสง
พ่อ
แสง
เพชร
แสงเพชร
เพชรเนาะอืม
การเจ้าที่
เจ้าแม่
เจ้า
นะ
ศรีนิน
แม่ ศรี
การจะให้ทองหน้าเขา
นิน
การโบราณเขาเนี่ยจะให้ทองหน้าเขา
โอ้พวงมาลัยเยอะ
กับอีหยัง
FC ไปเบิ่ง
อืม
กับอีหยังตั้งแต่เจ้าชายประกายแก้วบ่แม่นบ่
มี ข้างบน
ก็จ้า
ยาย เออยาย
อืม
เจ้าหญิงพร
อืม เริ่มคงไม่ได้คือรักชื่อมาให้มาก็
โอ้โหเยอะมาก
พรหมจรบ่
ขึ้นไปได้ปะจ๊ะ
จ้า
เจ้าหญิงพรหมจรบ่ยาย
เออ
เจ้าหญิงพรหมจร
ยาย ยายขึ้นไปได้บ่เนี่ย
ศาลเจ้าพ่อแสงเพชรเจ้า
ขึ้นหยัง
ยายขึ้นได้ไหมเนี่ย
แม่ ศรีนิน
ยายขึ้นไหวไหม
ขึ้นไหน
กับเจ้าชายประกายแก้ว
ขึ้นไปข้างบนยายไปขึ้นไปไหวได้บ่ขึ้นได้ติ
เจ้าหญิง
ไปหยัง ก็มีเขาคือเราก็คือถึงหยัง
พรหมจร
โอ้
ยายชื่อนี่ตั้งมาได้จังไดยายตั้งเองบ่
ก็มาขึ้นคนเก่า เอาเงิน เพราะว่าจะคือเรื่องใหญ่
เจ้าที่แห้งอยู่นี่
จ้าป้าบอก
พระบอก ว่าชื่อก็พระตั้งให้
จ้า
อ๋อ
คือพระตั้งให้
พระตั้งให้
คือยังพอไงตรงนี้พระกรรมการอยู่พูดอยู่ตรงหน้า
โอ
อ๋อครับยาย
้
น้ำเช้าคนมาบอกได้ ได้ไปเรียนเลยคนก็หายหัวหลุด
ฮะ
ได้ซื้อมันหายหัวหลุด
อ๋อยายบนไว้ก็เลยหายหัวโลนเลย
จ้า จ้าจ้าไม่เห็นมาก่อนมันก็หาย
อ๋อ ผ่อนเลยหายหัวโลนเลย
จ้า
แต่ก่อนหัวโลนเลยหัวโลนเบิดหัวเลย
เออ
โอ
โอ้
้
คือหัวปากคือเก่าจากคนใหม่
คือหัวพระเลย
แน่เนาะ
อืมอืม บัดทีนี้ยายฟ้อนรำให้เพิ่นเพิ่นก็เลย
เข้า
หายเศร้าเลยผมยายก็เลยขึ้นเลย
หมออีหยังคุณยายหมออีหยังหลายแท้
บอกขึ้น
แล้วมาเห็นหยัง
เลือกมาประกาศสาง
ฮะ
มาประกาศของจะเก่า
โอ้ประดับโอ้ของโบราณ
ของกบโบราณก็นะ
ยายขอย่างขึ้นไปเบิ่งได้บ่เห็นย่างขึ้นไปเบิ่งแถวๆนี้ได้บ่
ก็ไปหุ่น
ต้องไปย่างเบิ่งทางพุ่น
เออก็ไปเบิ่งเอง
ครับคุณผู้ชมนะเป็นศาลที่มีพวงมาลัยเยอะที่สุดนะครับ ที่เห็นมานะครับอ่ะ ศาลเจ้าพ่อแสงเพชรนะครับแอดขออนุญาต ไปดูนิดหนึ่งนะครับอ่ะนี่ฮะ มีขออนุญาตเด้อลูกหลานขออนุญาตมานะครับถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับโอ้โหศาลพวงมาลัยเยอะมากนะ
เลขงาม
เลขไหมยาย
จักเลยนะ
ยายไม่ฝันเห็นเลขบอกยายเคยฝันเห็นเลขไหม
บ่
บ่ฝันเลย
แรงหรอก
อ๋อ
บ่ก็ได้ว่าความจริงนะบอกได้บ่คือว่าความ
บอกเคยฝันดิ
บ่
อ๋อ
ไม่เคยฟังเลยฟังเลยว่าผู้ที่ไม่แห้งกันแล้ว
อืม
คนมีเซนส์
ไหนครับตัวเลข
จะให้อันฟิวจุดธูปเทียนทายให้
ไหนยังไม่เห็นเลย
เพราะว่าคุณยายบอกว่า แกไม่จุดแกจะให้ขอเองก็คือให้แอนฟิวแล้วกันคนมีเซนส์หน่อย
เออแม่ไปขอเอง
เห็นไหม
ยายบอกว่าให้ขอเองยายว่าให้น้อง
นะครับผมเมื่อกี้นะครับน้องแอนฟิวแล้วก็ แอดมินีนะครับเห็น5นะครับ51เนาะนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูเนาะว่าเห็นเป็นเหมือนกันไหมที่ไข่นะครับ
ขอได้สามตัว
บางเทื่อก็ขอได้สามตู้
เป็นเห็น53
ยายอธิษฐาน
ให้พรก่อนให้พรก่อนให้ยายอธิษฐานก่อนเออ
ให้ยาย